Turn to the spotlight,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  the spotlight shining bright on the fields tonight. Under the sun where the rivers flow, buffalo walks steady and slow. Through the mud, through the golden light, moving strong under the spotlight.
The Spotlight วันนี้เราออกตามหาสายพันธุ์แท้ที่เป็นเหล่าเดียวกับบ้านกำนันโป๊ดค่ะ เราพบข้อมูลว่าควายเหล่ากำนันโป๊ดจะใช้พันธุกรรมจากเหล่าตาแกะ บวกกับเหล่าเจ้าหมูยักษ์ เป็นสารตั้งต้นผลิตฝูงควายยักษ์
คือเราไปเห็นควายตะแกะตอนที่สมัยเราเริ่มจะ พัฒนาใช่ไหมก็เห็นของแกเนี่ยใหญ่ใหญ่เนี่ย ก็เกิดความอยากได้ แกก็ไม่ค่อยขายสมัยก่อนนี้
ไปถามซื้อเขาก็ไม่ขาย <laughs> ไปเที่ยวไปหลายหนฮะไปเป็นปีๆแล้ว
ค่ะ
ไปพอควายเขาล่มแล้วก็ไปได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไปใหม่ไปเที่ยว ก็ เขาก็มาแบ่งให้ เขาก็มาแบ่งให้ตัวผู้ตัวตัวเมียตัว ให้กำนัน
มันสูงก่อน มันจะไม่อ้วนควายใหญ่นะ เนี่ย ใช่ มันจะความสูงจะมาก่อนเลย นี่เดือนเศษๆเนี่ยความสูงมันจะขึ้นมาเลยไหม เนี่ยมันจะไม่อ้วนไหมล่ะมันจะสูงก่อนพวกเนี้ยควายใหญ่
จากการคัดเลือกพันธุ์เพียงสองเหล่าควายหลักๆดังกล่าวทำให้กำนันโป๊ดมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่ทราบกันดีว่าควายจากฝูงกำนันโป๊ดคือต้นสายสำคัญในการใช้พัฒนาควายให้มีขนาดใหญ่ขึ้น
เอาสายอื่นมาผสม ก็ไม่ได้
หนูจะถามลุงกำนันว่าลุงกำนันก็จะเก็บแค่ รักษาสองสายเนี้ยให้มันผสมกันมาตลอดเพราะว่ามันเห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าใหญ่
ใช่ ใช่
ถ้าเอาข้างนอกทางอื่นเข้ามาล่ะ
ไม่ นั่นเลย
สเปะสปะ
สเปะสปะไม่สม่ำเสมอเลย
ไม่โตไม่ไป
ไม่โตไม่ไปไม่
เอ๊ะทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะว่าทำไม
เราก็ไม่เข้าใจเมื่อก่อนก็คิดว่าควาย เลือดใกล้กันมันจะเกิดอะไรด้อยอะไรนะ แล้วเกิดไอเดียคนชลบุรีอ่ะแกคุยฟังบอกว่า ถ้ามันดีแล้วถ้าออกมาแล้ว ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตาย อันนี้โชคดีที่สุดเลย มันโตเท่านี้แล้วมันจะบลีดขึ้นไปอีกเท่าตัวเขาบอกงั้นถ้าเลือดชิดกันเนี่ย
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็ไม่เชื่อนักวิชาการเราต้องลองทดลองเอง
ส่วนใหญ่แล้วควายเหล่ากำนันโป๊ดจะเป็นทรงกระดูกโครงสร้าง เน้นความสูง แข้งขายาว กีบเล็บหนา ใบหูใหญ่ เป็นควายทรงเก้งก้างตอนเด็กๆ แต่เมื่อได้อายุ 3 ปีขึ้นไป ก็จะมีความใหญ่โตกว่าควายเลี้ยงทุ่งทั่วๆไปค่ะ
ถ้าชุดตัวเมียให้ลูกใหญ่หมดเลย
เอ๊ะทำไมควายของตาแกะชุดตัวเมียถึงให้ลูกใหญ่
ไม่แน่ใจมันไปเห็นของเขาแล้วเนี่ย เราไปดูที่อื่นก็สู้เขาไม่ได้ เขาได้โครงสร้างได้แข้งขาอะไรหมดของเขา
นี่แม่คชสาร
อ๋อ ตัวนี้คือแม่โคชสาร
ครับ
ชื่อว่า
ที่เขาเรียกแจ่มแจ๋วกันแล้ว
แม่แจ่มแจ๋วนะคะ
ครับ
แม่แจ่มแจ๋วนี่เป็นลูกของ
ลูกของเจ้าหนุ่ม
ย้อนกลับไปในช่วงที่กำนันโป๊ดออกหาพันธุกรรมเหล่าตะแกะลาดยาวนครสวรรค์ กำนันโป๊ดบอกว่าควายจากเหล่าตะแกะเมื่อใครเห็นก็ต้องสะดุดตา เพราะมีโครงสร้างสูงใหญ่ ผิดแปลกจากควายทั่วๆไป นั่นจึงทำให้บ้านตะแกะที่อำเภอลาดยาว หัวกระไดไม่เคยแห้ง
นครสวรรค์กับอุทัยธานีลุงกำนันหาควายแล้วมันไม่ใหญ่เท่าของตะแกะเหรอคะ
ไม่ถึงของตะแกะ
มันใหญ่ที่สุดในนครสวรรค์แล้ว เพราะสมัยนั้นหนองยะป้องอ่ะที่เข้ามาประกวดอ่ะ ถ้าควายลุงแกะเข้ามาแล้วไม่มีใครได้แล้วมันใหญ่มาก
เดี๋ยวจะหาว่าที่เดี๋ยวจะหาว่าหลอกนะคะ ว่าที่เนี่ยบ้านตะแกะบ้านลุงแกะจริง ๆ แล้วก็ เหล่าควายใหญ่ควายยักษ์ก็เริ่มต้นจากที่นี่ ลุงแกะเองก็เคยเอาควายไปประกวดด้วย เดี๋ยวพาบุกบ้านนะคะ ดูนี่ขออนุญาตนะคะ นี่คือถ้วยค่ะถ้วย รางวัลจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้วยรางวัล
สมัยนั้นนี่พี่แคทได้ไปกับ
ไป
ไปประกวดด้วยไหมคะ
ครับ ไปครับแล้วสมัยป้าเสม ตลาดนัดอะป้าเสมเลยล่ะ
ป๋าเสมนี่เขาเป็นใครอะคะ
ตลาดนัดเจ้าของตลาดนัดเลย
อ๋อเจ้าของตลาดนัดวัวควายเนี่ยนะคะป๋าเสม
ป๋าเสม แขกป๋าเสมนะ
ค่ะ นี่คือถ้วยรางวัลของควายเราที่ไปประกวดมาได้เนาะนี่เริ่มตั้งแต่รางวัลชนะเลิศประเภทกระบืออายุ 2-4 ปี งานประกวดสัตว์ ยังใช้คำว่างานประกวดสัตว์อยู่เลยนะคะ จังหวัดอุทัยธานี ปีพ.ศ. 2539 ค่ะ ถ้วยใบนี้
นักพัฒนาควายไม่ว่าหน้าเก่าหน้าใหม่ ต่างไปขอแบ่งควายจากตะแกะ ซึ่งก็มีคนสมหวังแล้วก็ผิดหวังค่ะ
เมื่อก่อนก็ได้มาเยอะนะได้มาทั้งดีทั้งไม่ดีก็น่าจะประมาณ 6-7 ตัว
อ๋อมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ถ้าตัวไม่ดีลุงกำนันก็ต้องเคลียร์ออก
เคลียร์ออก
พงแบ่งให้ลงมาแล้วนู่นน่ะ
สวัสดีค่ะ
คุยเสียงดังๆนะหูแกไม่ค่อยได้ยินแหละ
สวัสดีค่ะ ได้ เดี๋ยวนะ
หูแกไม่ค่อยได้ยิน
จ้ะ
นี่แน่ที่หนูบอก
โอ้สวัสดีจ้ะ
พ่อไว้อะไรต้องคุยดังๆแกไม่ค่อยได้ยิน
นั่ง จ้ะ หูหนัก
นี่แหละ
เดี๋ยว
ทำไมจะ ตีควาย
ค่ะ
จะตีควายไง
ซื้อ แล้วมีให้หนูไหมล่ะ
มีที่ของเก่าอย่างนั้น
อยู่ไหนควายอ่ะ ควายใครไม่ใช่ควายตัวเองแล้ว
ควาย ผมขายให้เขาไปเขาจะขายคืนให้ลูกก็บอกมึงมาเอาสักตัวนึงวะ
อันพาหนูไปเอาไหมพาหนูไปซื้อไหม
เปล่าเดี๋ยว มันแพงนะ
แต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายตาแกะยอมแบ่งขายควายยกฝูงออกมาให้กับคนทางหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีและมีบางส่วนไปอยู่กับคุณหน่อยจังหวัดนครสวรรค์
ตอนหลังนี่ก็ ลุงแกะเขาก็เลิกเลี้ยงขายมาให้ พ่อค้าฮะเขาเป็นพ่อค้าอยู่ทางวัดทุ่งเมืองเขาเรียกเป็นผู้ใหญ่ฮะผู้ใหญ่นัดอะไรเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็กำนันเขาก็พาไปซื้อไอ้เจ้าหนุ่มกับแม่มันมา
ตามพื้นบ้านนี่มีใครได้เนี่ย ในพื้นลาดยาวเนี่ยมีใครได้แบบไทยหมด
เมื่อกำนันโป๊ดกับลุงนบทราบข่าวก็ตามไปเก็บควายเหล่าตะแกะเข้ามารวมฝูงในชุดนั้นมีแม่นุ่นแม่เดือนแม่รวยแม่โหนกแม่ของเจ้าหนุ่ม
มันมีแม่ทองนะ แล้วก็แม่ทองแม่ของเจ้าหนุ่มอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ แม่เดือน
แม่เดือนแม่นุ่น
แม่นุ่น อันเนี้ย ที่มาตอนหลังนะที่ไม่คัดไว้ก็4ตัว
ค่ะ
แม่โหนกเนี่ย
แม่โหนก แม่ทองแม่เดือนแม่นุ่นแม่โหนก
แล้วก็ นบแบ่งไปตัวหนึ่ง
นบแบ่งอีรวย
ไม่รวยเลยนะ
อ๋อแต่ก่อนลุงกำนันคุณไปเอามาเหรอ
ก็ไปด้วยกันมาไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
แล้วก็ตอนหลังก็ไปยกมาหมดที่ชุดไอ้ใหญ่ห้างนาอะไรนั่นนะ แล้วก็อบต.ฤทธิ์ก็แบ่งไป
ก็มีตัวหลักๆอยู่แค่ 3-4 ตัว
4ตัวที่ว่าแม่ทองแม่โหนก
4 ตัว
แม่เดือนแม่นุ่น
ค่ะ
อันเนี้ยควาย พออยู่กับเราให้ลูกดีอะไรดีหมดชุดนี้ก็ไม่ได้ปล่อยใคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
ในขณะที่ลุงนบได้แบ่งแม่รวยออกมาตั้งฝูงอยู่ไม่ไกลจากคอกกำนันโป๊ดค่ะ
ไปซื้อมาจากเหล่าตะแกะจ้ะ
ตอนนั้นลุงนบไปเห็นก่อนด้วยใช่ไหม
จ้าลุงนบไปเห็นก่อนแล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็ มาเลี้ยงเขาไว้แล้วก็เดี๋ยวที่โป๊เขาก็ไปดูมั่งเขาก็ตามไปซื้อกัน
แม่รวยนี่มันมาเป็นรุ่นเหล่าตะแกะนี่รุ่นเดียวกับตัวไหนบ้างนะคะของกำนันนะคะ
มีของแม่นุ่นแล้วก็มีตัวไหนอีกเปล่า
แม่เดือนแม่นุ่น
แม่เดือนเขามาทีหลัง
อ๋อแม่เดือนมาทีหลัง
มาทีหลังอีกแล้วก็มาแม่นุ่นแล้วก็มาเนี่ยแม่รวยเนี่ยเอามาก่อนเขา
โอ้โห คุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นแม่รวยแล้วอาจจะดูว่าเอ๊ะแม่รวยเตี้ยหรือเปล่าไม่เตี้ยนะคะแม่รวยนี่ถือว่า
เดี๋ยวลูกอย่าเดินดิ อย่าดิ
เป็นแม่ควายจากเหล่าตะแกะอีกตัวหนึ่งที่ความสูงไม่ธรรมดาเลยถ้าเขาเต็มๆตอนเป็นสาวนี่มี150กว่าเนาะป้าออมสิน
155เนี่ยได้
155นะคะเนี่ยแต่ว่านี่อายุแม่รวยเยอะแล้ว <laughs> แล้วก็ ที่สำคัญเขาเป็นแม่ทีเด็ดยังไงป้าออมสินบอกว่าแม่รวยไม่เคยเจ็บเคยป่วยเลย
เดี๋ยวที่ลูก ไม่เคยเจ็บเคยป่วยตั้งแต่เลี้ยงไม่เป็นอะไรกับเขาเลยเนี่ย
เขาเป็นปากเท้าเปื่อยกันแม่รวยเป็นไหมไม่เป็นแข็งแรงมาก
ไม่เป็นไม่เคยเป็น จ้า
แล้วก็ให้ลูกทุกปี
ปีละตัวทุกตัวทุกปี ไหนลูก
ไม่ยอมยอมแต่เจ้าของเห็นไหมน่ะ
สาว ไม่ได้แล้วก็เขาบอกเดี๋ยวจะควายอยู่ตรงไหนจะไปลักโอ้โหไม่ต้องไปแล้วเห็นก็หนีหมดแล้วจะกล้าจับมันหรือเปล่า ไปยืนคู่กับแม่หน่อยติลูก
บ้านลุงนบกับป้าออมสินใช้แม่รวยเป็นแม่หลักในการตั้งฝูงโดยราว8 ปีก่อนลุงนบจูงแม่รวยไปผสมกับทองตีนโตที่คุมฝูงอยู่ในขณะนั้น เมื่อแม่รวยผสมเข้ากับทองตีนโตจึงออกมาเป็นแม่ทองที่มีความสูงถึง170เซนติเมตร
แม่ทอง
นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าเรา พูดมั่วหรือเปล่าแม่รวยจะจ่ายอะไรลูกดีขนาดนั้นนี่แม่รวย155เซนเหล่าตะแกะแท้ๆนะคะ
จ้ะ
ผสมกับทองตีนโตออกมาให้ลูกเป็นแม่ทองตัวนี้ที่ป้าออมสินจับเชือกตะพายอยู่สูง170เซนติเมตร ตัวเมียตอนนี้เป็นแม่พันธุ์หลักของป้าออมสินแล้ว ดูหุ่น
เดี๋ยวลูกเฉย
อย่างกับควายตัวผู้สูงใหญ่มากแข้งขาใหญ่ เล็บมือเล็บตีนอลังการนะแล้วก็เห็นผลงานการจ่ายลูกแล้วด้วยเนาะป้าออมสิน
เดี๋ยวสิลูก <laughs> ใช่
ให้ลูกดีคือน้ำนมจาก แม่รวยเนี่ยเหล่าตะแกะส่งต่อมาให้กับ
แม่ทอง
แม่ทองเต็มๆเลย
เหมือนกันเลย
ที่สำคัญคือตัวแม่ทองเองอ่ะพ่อเขาคือทองตีนโต ทองตีนโตย้อนกลับไปสายข้างบน มาชนกันเหล่าตะแกะเห็นไหมคะมันแบบ เข้ากันลงตัวมาก เนี่ยหาแบบนี้ได้ที่ไหนอ่ะ สุดยอดไปเลย แม่ทอง อลังการมากแล้วก็จ่ายลูกดีดี
<laughs>
Turn to the spotlight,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  the spotlight shining bright on the fields tonight. Under the sun where the rivers flow, buffalo walks steady and slow. Through the mud, through the golden light, moving strong under the spotlight.
ต่อมากำนันโป๊ดแยกเจ้าคชสารออกมาจากฝูง เพราะเกรงว่าจะขวิดกับเจ้าทองตีนโต จึงนำเจ้าคชสารมาฝากไว้กับลุงนบกับป้าออมสิน คชสารในวัย2 ปีกว่าๆได้ขึ้นผสมกับแม่รวยออกมาเป็นแม่ซับ ซึ่งแม่ซับเป็นลูกตัวแรกของคชสารเกิดที่บ้านลุงนบกับป้าออมสินค่ะ
เพราะเอามาเลี้ยงไว้นี่ไงพอเขาทับได้ก็คือทับได้ที่นี่แล้วเขาก็มาเอาไปแล้วพอ
อ๋อ ก็เลยทับติดไว้
แม่รวยก็
ทับกับแม่รวยติดไว้
จ้ะทับติดไว้จ้ะพอติดแล้วเจ้าของเขาก็เอาไอ้เจ้าคชสารกลับบ้าน
ค่ะ
กำนันน่ะ
บ้านกำนันกับบ้านป้าออมสินอยู่ติดกันพอ
จ้ะเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกัน พอลุงกำนันมีพ่อพันธุ์เนี่ย แล้วมันหลายตัวเข้าบ้านที่ลุงกำนันจะมาฝากเลี้ยงก็คือบ้านป้าออมสินนี่แหละ
จ้ะ
นะ ตอนนั้นก็เอาคชสารมาฝากเลี้ยงที่ป้าออมสิน
จ้ะ
แล้วก็ได้ขึ้นแม่รวยเอาไว้ พอขึ้นแม่รวยปุ๊บเจ้าของเขาก็เอาคชสารกลับไป
ได้ จ้ะ
เราก็เลยได้ลูกคชสารออกมาเป็นตัวเมียด้วย นั่นก็คือแม่ซับ
จ้ะ
ตอนนี้ป้าออมสินก็จะมีตัวที่เป็นแม่พันธุ์หลักอยู่3ตัวในคอกก็คือแม่รวย นี่ต้นน้ำเลย
จ้ะ
แม่ทอง แม่ซับ
จ้ะมีสามตัว
มี3ตัว
มา ก่อนนะมาลูกมา มาชายจะดื้อทำไมเรา มาให้แม่จับตาไปวงน้ำเลยไป กินน้ำ
เมื่อกำนันโป๊ดนำทองตีนโตไปไว้กับหมออาจฟาร์มควายไทย จึงได้เอาคชสารกลับไปคุมฝูง ลุงนบไม่มีพ่อพันธุ์จึงไปขอแบ่งเจ้าเงิน ลูกของทองตีนโตกับแม่นุ่น ออกมาใช้คุมฝูงแทนคชสาร
ลุงกำนันคะอย่างตัวของเจ้าเงินของลุงนบเนี่ยค่ะ เขาเป็นลูกของใครอะคะ
ลูกของแม่นุ่น
กับพ่อก็คือ
ก็เจ้าทอง
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตัวนี้
ตัวนี้ตอนเล็กๆก็สวยสวยมากเลยพี่ชายก็ขอซื้อไป
ลุงกำนันขายไปเท่าไหร่จำราคาได้เปล่า
ขายไป90,000
เป๊ะ หนูจำราคาได้
ใช่90,000ก็พี่ชายนะ
มาเงินมาลูกมา มารวยมาลูกมา มา
ช่วงนั้นเจ้าเงินมีอายุใกล้ๆ2 ปี เสี่ยหนึ่งเพชรสุวรรณฟาร์มจังหวัดกำแพงเพชรมาเที่ยวชมฝูงกำนันโป๊ดมาเห็นเจ้าเงินเข้าให้ราคาเจ้าเงินถึง1 ล้านบาท แต่ลุงนบกับป้าออมสินไม่ขายแล้วก็ขอเก็บเจ้าเงินเอาไว้คุมฝูง
มาทางสาขากำนันนั่นเนี่ย เขามาดูติดติดกันตั้งหลายวันก็เขาจะพูดว่าให้ล้านนั่นนะ
เสี่ยหนึ่งมาขอซื้อ1 ล้าน
เสี่ยหนึ่งเพชรสุวรรณเจ้าของไอ้ทุ่งทองเนี่ย
ใช่ครับ
ให้ราคาไอ้เงินไว้
1 ล้าน
ลุงนบไม่ขาย
ไม่ขาย
ต่อมาไม่นานค่ะ เจ้าเงินดันป่วยเป็นปากเท้าเปื่อยทำให้การเจริญเติบโตของเจ้าเงินได้ชะงักลงไป
ถ้าตัวนั้นถ้าสมบูรณ์ดีๆตอนที่มันไม่ป่วยที่เป็น ปากเปื่อยเท้าเปื่อยแล้วก็มันใช้เวลาเป็นปีพอดีเจ้าของก็ป่วยอะไรเนี่ย ถ้าตัวนั้นพุ่งแต่ก็ตอนนั้นใหญ่
อ๋อเข้าใจละ
น่าจะใหญ่ไม่แพ้แสน
อ๋อแสดงว่าไอ้เงินเนี่ยมันมา ช็อตตรงที่มันเป็นปากเท้าเปื่อย
ใช่สะด
สะดุดเลย
ุด ใช่แต่นี้พอดีเจ้าของก็ไม่ได้รักษาไม่ได้บำรุงหญ้าก็ไม่มีกิน เดินไม่ไหวก็ไม่ได้กินหญ้า พอดีพี่ชายก็ป่วยอีกก็พอดีกันมันก็แกนผอมจน ไม่น่าดูเลยนะ
อ๋อนี่สวรรค์ทุกวันนี้ที่มันรอดมาได้นี่ก็ถือว่ามันบุญมันแล้วใช่ไหม
บุญมันแล้ว ก็ตอนแรกคิดจะเอามาเลี้ยงให้มันนะคนอื่นก็ไปขอจะไปเลี้ยงให้เนี่ย
ค่ะ
ไปเห็นแล้วสงสารเนี่ยนะ ก็ ตอนหลังพอมันได้กินหญ้าพอมันหาย มันก็ได้เรื่อยมันก็ถือว่า ใช้ได้แล้วลำดับตัวมันรักษาตัวรอดแล้วก็ โตมาได้ระดับนั้น
นี่แหละเจ้าเงินนะคะ พ่อพันธุ์
หน้าตาเขาที่แล้วเนี่ย
โอ้โหกระดูกแข้งขาไม่ต้องห่วงเลย
<laughs>
เป็นพ่อของบุญมีแล้วก็เป็นพ่อคุมฝูงของลูกควายในคอกของป้าออมสินเนี่ยนะคะ
ทุกตัว
ทุกตัวเป็นลูกเจ้าเงินหมด การจ่ายลูกของเจ้าเงินนี่เป็นยังไงบ้างป้า
ดีทุกตัวจ้ะ ดูแข้งขาหน้าตาเหมือนแบบเขา ดูโครงสร้างเขาใหญ่
ค่ะ
แข้งขาเหมือนพ่อหมด
คนแถวนี้เนี่ยเขาไปผสมคอกลุงกำนันไม่ได้นะเขามีควายเนี่ยเขาต้องเอามาผสมเจ้าเงินกันทั้งนั้นเลยนะ
จ้ะ ต้อง มาส่งกับเจ้าเงินที่เขาอยากได้
พันธุกรรมเนาะ
พันธุกรรมเขาก็จะมากันนี่เนี่ย
แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าเงินได้ลูกตัวแรกกับแม่รวย ออกมาเป็นตัวผู้ มีชื่อว่าทศกัณฐ์ปัจจุบันอยู่กับเสี่ยเจ ณัฐธิดาฟาร์มจังหวัดอุทัยธานี ป้าออมสินไม่ได้เปลี่ยนพ่อพันธุ์เป็นตัวอื่นนะคะ ยังคงใช้เจ้าเงินคุมฝูงอยู่ตลอดเรื่อยมาค่ะ จนกระทั่งได้ลูกชุดที่2แม่รวยผสมเข้ากับเจ้าเงินออกมาเป็นเจ้าโชค ปัจจุบันอยู่กับ The Spotlight ค่ะ ตัวต่อมาเป็นน้องสาวของเจ้าโชคค่ะ แม่รวยผสมกับเจ้าเงินได้ลูกตัวเมียออกมาชื่อว่าบุญมี ปัจจุบันอยู่กับดร.มนัสก้อนแก้วแห่งเอกนัทฟาร์ม จังหวัดอุทัยธานีค่ะ แม่รวยผสมกับเจ้าเงินได้ลูกชุดที่ 4 ออกมาเป็นตัวเมีย ชื่อว่าน้องคาถานะคะ ปัจจุบันอายุ 3 เดือน ยังคงอยู่ในสังกัดของป้าออมสินนะคะ ล่าสุดในวันที่เราถ่ายทำแม่รวยตั้งท้องกับเจ้าเงินกำหนดคลอดคือช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม 2568 นี้ค่ะ
เนี่ยประมาณธันวาเนี่ยออกอีกเนี่ยไม่ธันวาก็
แม่ในตำนาน
ไม่ถึงมกราเนี่ย
หรอในท้องนี่
มันลองจากแม่ท้องอ่ะ
ในท้อง
เนี่ยในท้องเนี่ย เดี๋ยวติลูกอยู่ทั้งนี้
ไม่ว่าจะตัวผู้หรือตัวเมียนี่จะขายกี่บาท
ไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้เท่าไหร่
ฮะ ไหนลองพูดราคามาสิอยากได้อ่ะ ตัวในท้องเนี่ยหนูขอได้ไหม ป้า
ได้
ได้
<laughs>
ป้าทำไมต้องพูดว่าได้เสียงสูงด้วยอ่ะหนูขอในท้องลูกแม่รวยนี่ละกัน
ได้ จะต้มเมียป่ะมันรู้หน้าหัวรวกมันคุ้มอีกแล้วนะ
ไหนเขาบอกดูนมไม่ใช่หรอ
น่ะ นมมันอะนมมันอะ เต้ามันไม่ห่างเห็นไหมนั่นนะเดี๋ยวถ้าพอไอ้บุญมีไอ้กระถาทิ้งนะถ้าหัวนมยังรวมเงี้ยตัวเมียแน่นอน
หรอ
เต้าหลังนะมัน
กี่บาทพูดมาเลยในท้องเนี่ย ให้หนูให้เชงเนี่ย นี่ลูกใครละเนี่ย
นี่ลูกแม่ซับนี่ก็ชอบ
อ๋อลูกแม่ซับตัวผู้ตัวเมียฮะ
ตัวเมีย
อ๋อตัวนี้กี่บาท
ดูที่โน่นโน่นโน่นน้องกระถาโน่นน้อง
น้องคาถาน้องบุญมีตัวนี้ใช่ไหม
บุญมีน้องบุญมี อันนั้นตูดแบนเห็นไหมนะตูดแป้นตูดไม่แหลม
อ๋อ
น่าจะ
นี่ตัวนี้
โน่น
เดี๋ยวตอนมาข้างหน้าอ่ะ
นั่น ตัวนั้นเนี่ยตัวนั้นเนี่ย
ไปนี่อยู่ข้างแม่
ดูตีนก็ดูข้อขานั่น
น้องสาวบุญมี
<laughs>
อายุได้เท่าไหร่ละคะ
เพิ่ง3 เดือน4 เดือนเองมั้งนะ
3-4 เดือน
3-4 เดือน กฐินมันอะไรเดือนพฤศจิกา นั่นนี่ออกวันที่ 30
อ๋อ ออกมาตอนกฐิน
กฐิน
นี่ตัวนี้ยังว่างใครเห็นว่าเชง ได้สายพันธุกรรมแม่รวยไปนะคะ น้องของบุญมีตัวเมียด้วย เชงแบ่งเชงไม่ใช่เชงแบ่ง <laughs> เชงเปิดโอกาสให้คนที่ยังไม่ได้จากป้าออมสินรีบมาจองเลยนะมัดจำจ่ายไปเลย
นั่นนี่
แต่ตัวในท้องแม่รวยในนี้เดี๋ยวนี้ เชงต้องเขียนคิว
<laughs>
ป้าคลอดเมื่อไหร่ป้าต้องบอกหนูเดี๋ยวหนูถามพี่นุเอง
ต้องถาม
Turn to the spotlight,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  the spotlight shining bright on the fields tonight. Under the sun where the rivers flow, buffalo walks steady and slow. Through the mud, through the golden light, moving strong under the spotlight.
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของการออกตามหาสายพันธุ์แท้ที่เป็นเหล่าเดียวกันกับบ้านกำนันโป๊ดที่คอกควายลุงนบกับป้าออมสินอำเภอทัพทัน จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
Under the sun where the rivers flow, buffalo walks steady and slow. Through the mud, through the golden light, moving strong under the spotlight.